สวัสดีค่ะ วันนี้อีปุ๊กฟิชชิ่งนะคะ พามาพบกับเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่ทั้งลำทรงมินิ นี่เป็นงานกำคอร่องนิ้วนะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า B2 มินินะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานไม้ประดู่ทั้งลำความยาวรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะ รางนะคะจะยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ช่วงชัก 35 เซนทิ้งปลาย ยี่สิบห้า นะ ปีกจะเป็นปีกอลูมิเนียมนะคะ หนา หก มิลตัวนี้นะคะ ความยาวของปีกอยู่ที่ 40 เซนนะคะ ตัวนี้นะ ไกนะคะจะเป็นระบบไกกล่องสแตนเลสแบบมีเซฟนี่ตัวนี้นะคะ เป็นไกกล่องของเราแบบมีเซฟแบบนี้นะคะ พร้อมกับ ขาจับท่อพร้อมสายพัน PE พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ นี่นะอ่ะ แล้วก็ เราก็จะให้ไปกับลูกดอกหนึ่งลูก อืม สองจ้ะวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นเราให้ไปเลยสองลูกอ่า ลูกดอกสองลูกนะคะ พร้อมกับยางหนึ่งเส้น ไม่พอเซตนี้เราให้ไปเลยโรลเลอร์หนึ่งคู่ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า บอกไว้เลยว่าชุดเนี้ยคุ้มแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูผลงานปะ
อันนี้ลอดช่องไป อ่ะ ยิงลอดช่อง อืม อืม อืมความลำบากเป็นของ tester นะคะ ไม่ใช่ของเรา ไหนเข้าปองไหน ร่องตรงกลางนะคะ ทะลุมาถึงนี่เลย